ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก สันนิษฐานว่าหลวงปู่ใหญ่เสากันตะสีโล พักจำพรรษารวมกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่เสนาสนะป่าบ้านค้อ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี จากหนังสืออัตโนประวัติพระราชนิโรธรังสี ได้บันทึกเหตุการณ์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ว่า ท่านอาจารย์สิงห์ได้พาพวกเราออกเดินทางไปนมัสการท่านอาจารย์มั่น ที่บ้านค้อ อำเภอบ้านผือ ขณะนั้นพระอาจารย์เสาก็อยู่พร้อม เป็นอันว่าเราได้พบท่านอาจารย์ทั้งสอง และได้กราบนมัสการท่านเป็นครั้งแรกในชีวิต ขณะนั้นหลวงปู่เทศ เทศรังสี เพิ่งอุปสมบทได้เป็นพรรษาแรก และอยู่จำพรรษาที่วัดสุทัศน์ ในเมืองอุบลราชธานี แล้วได้ออกธุดงค์ติดตามมากับคณะของหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม พระอาจารย์องค์แรกของท่าน ในประวัติของหลวงปู่แหวนสุจินโน หลังจากท่านเดินธุดงค์ไปทางฝั่งประเทศลาวกับหลวงปู่ตื้ออจลธัมโม แล้วก็แยกทางกัน โดยหลวงปู่ตื้อธุดงค์เลียบฝั่งขึ้นไปทางเวียงจันทร์แต่ลำพัง ส่วนหลวงปู่แหวนได้ย้อนกลับข้ามโขงมาฝั่งไทย เพื่อมุ่งแสวงหาหลวงปู่มั่นพระอาจารย์ใหญ่ และทราบว่าท่านพักอยู่ที่ดงมะไฟบ้านค้อ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุบลราชธานี จึงได้เข้าไปกราบถวายตัวเป็นลูกศิษย์ ประโยคแรกที่หลวงปู่มั่นทักถามคือ มาจากไหน เมื่อเรียนท่านว่ามาจากอุบลราชธานีครับ หลวงปู่มั่นกล่าวเป็นประโยคที่สอง ซึ่งหมายถึงท่านลงมือให้การสอนทันทีว่า เออ ต่อไปนี้ภาวนา ความรู้ที่เรียนมาให้เอาใส่ตู้ไว้ก่อน คำพูดของพระอาจารย์ใหญ่เพียงสั้นๆแค่นี้ ช่างมีความหมายต่อหลวงปู่แหวนมากมายเหลือเกิน เพราะเป็นความต้องการของท่านจริงๆ ท่านสุดแสนจะดีใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ได้ยินคำว่า ต่อไปนี้ให้ภาวนา เท่ากับความตั้งใจของท่านได้บรรลุตามความประสงค์ โดยไม่ต้องเอ่ยปากขอแต่ประการใด ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด สันนิษฐานได้ว่าหลวงปู่ใหญ่เสากันตะสีโลและคณะ มาพำนักที่พระบาทบัวบกอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี แต่ไม่มีการยืนยันว่าท่านจำพรรษาอยู่ที่นั่นหรือไม่ ในหนังสือจันทสาโรบูชา ประวัติของหลวงปู่หลุยจันทสาโร เขียนโดยคุณหญิงสุรีพันธ์มณีวัฒน์ ภายใต้หัวข้อว่า พบท่านพระอาจารย์เสาและท่านพระอาจารย์มั่น มีข้อความดังนี้ หลวงปู่หลุยได้อยู่กับพระอุปัชฌาย์พอสมควร แล้วก็ได้เดินทางจากจังหวัดเลยกลับไปอยู่กับท่านพระอาจารย์บุญ พระกรรมวาจาจารย์ของหลวงปู่หลุย กับหลวงปู่ขาวซึ่งทำยติกรรมพร้อมกัน ที่อำเภอหนองวัวซออีก และได้ติดตามท่านพระอาจารย์บุญไปยังวัดพระบาทบัวบก และที่นี่เองที่หลวงปู่หลุยได้พบกับท่านพระอาจารย์เสากันตะสีโล และได้อยู่ปฏิบัติรับฟังโอวาทจากท่านพระอาจารย์เสา โดยมีท่านพระอาจารย์บุญเป็นพระพี่เลี้ยง ผู้ชี้แนะในข้อที่ท่านไม่เข้าใจอีกชั้นหนึ่งด้วย ในหนังสือเล่มเดียวกันมีต่อไปว่า จากนั้นท่านพระอาจารย์บุญก็ได้พาหมู่คณะศิษย์พร้อมด้วยหลวงปู่หลุยไปกราบนมัสการท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ที่ท่าบ่ออำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายซึ่งปัจจุบันท่าบ่อถือว่าเป็นอำเภอแล้ว คณะท่านอาจารย์บุญได้อยู่อบรมรับฟังโอวาทและปฏิบัติจากท่านพระอาจารย์มั่น จนกระทั่งจวนเข้าพรรษาจึงได้พากันกลับมาพักจำพรรษาที่วัดพระบาทบัวบก จากการสอบค้นของอาจารย์พิสิทธิ์ไสยสมบัติบอกว่าในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด เป็นพรรษาที่ สี่สิบสี่ ของหลวงปู่ใหญ่เสากันตาสีโล กับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พร้อมพระเณรลูกศิษย์ที่ติดตามได้ธุดงค์ประกาศธรรมเข้าเขตจังหวัดหนองคาย ในข้อมูลบอกต่อไปว่าหลวงปู่ใหญ่เสาได้พักจำพรรษาที่วัดราชใกล้บ้านน้ำโขงอำเภอท่าบ่อ ส่วนหลวงปู่มั่นไปพำนักที่เสนาสนะป่าในอำเภอท่าบ่อซึ่งต่อมาได้กลายเป็นวัดชื่อวัดอรัญญวาสี ขณะเดียวกันพระกรรมฐานกลุ่มของหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโมกับหลวงปู่พระมหาปิ่นปัญญาพโลยังคงจำพรรษาอยู่ที่เดิมที่บ้านหนองลาดบ้านปลาโหลอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร ที่วัดราชอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายที่หลวงปู่ใหญ่และสานุศิษย์พักจำพรรษาอยู่นี้เป็นวัดเก่ามีพระพุทธรูปเก่าสมัยเวียงจันทร์ซึ่งได้ชำรุดทรุดโทรมมากแล้ว ในบันทึกได้เขียนว่า หลวงปู่ใหญ่เสากับหลวงปู่มั่นทั้งสององค์ได้ช่วยกันบูรณะให้สวยงามดังเดิมเมื่อชาวบ้านชาวเมืองได้ไปเห็นเข้าต่างก็กล่าวชมว่างามแท้ ภายหลังจึงพากันเรียกชื่อวัดนี้ว่าวัดพระงาม และพระพุทธรูปองค์นี้ก็ได้ประดิษฐานเป็นพระประธานในพระอุโบสถของวัดมาจวบจนทุกวันนี้ ข้อเขียนของอาจารย์พิสิทธิ์ไสยสมบัติมีว่า ที่ท่าบ่อนี้เป็นสถานที่เหมาะสำหรับบำเพ็ญสมณธรรมอย่างยิ่ง พระเถระทั้งหลายที่น้อมตัวเข้าเป็นศิษย์สายทานธรรม อย่างเช่น พระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม พระอาจารย์สุวรรณสุจินโน พระอาจารย์มหาปิ่นปัญญาพโล พระอาจารย์เทศเทศรังสี พระอาจารย์อ่อนญาณสิริ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโร พระอาจารย์อุ่นธรรมทโร พระอาจารย์กู่ธรรมทินโน พระอาจารย์กว่าสุมโน ท่านเหล่านี้มีความตั้งใจแน่วแน่ที่จะอยู่ปฏิบัติตามแนวทางสายธรรมที่ได้รับฟังโอวาทมาอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ซึ่งต่างองค์ต่างได้รับผลทางใจเป็นอย่างสูง ตามภูมิจิตภูมิธรรมของแต่ละองค์ เมื่อประมวลจากหลักฐานเอกสารจากแหล่งต่างๆ คุณปฐมนิคมานนท์เชื่อว่า หลวงปู่ใหญ่เสากันตะสีโลและคณะศิษย์ได้อยู่พักจำพรรษาที่วัดพระงามแห่งนี้นานสองพรรษา คือในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เป็นพรรษาที่ สี่สิบสี่ และ สี่สิบห้า ของท่าน ทั้งหมดนี้เขียนตามหลักฐานเอกสาร ซึ่งตัวผู้เขียนเองก็ยังไม่เคยไปที่วัดพระงามนี้ อันหนึ่งช่วงที่หลวงปู่ใหญ่พักอยู่ที่วัดพระงามแห่งนี้ ได้มีการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งของชาวไทยทั้งชาติ คือการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด หลังจากครองราชย์ได้เพียง สิบห้า ปี